เอาไลน์ของอาจารย์ท่านนักเรียนจะสังเกตมันจะแค่เป็นตัวควบคุมรูปทรงเท่านั้น แต่ว่านักเรียนชอบเขียนกัน เส้นลอยขึ้นมา มันถึงไม่เป็น realistic เป็นการ์ตูน ใส่เส้นเข้าไปในกรณีที่เราลงแสงเงาเส้นแค่มาช่วยคุมรูปฟอร์ม เส้นต้องกลมกลืนกับน้ำหนัก เข้ามาคุม shape ให้มีความนิ่งแล้วก็แน่นอนมากขึ้น อันนี้จะเป็นประโยชน์ เมื่อไหร่เราใช้เส้นเกินน้ำหนักเกินปุ๊บ มันจะอาจจะเป็นการ์ตูนอะไรขึ้นมานะยิ่งอยู่อย่างนี้ยังพอได้บางคนพอเจอปุ๊บ ก็จะกลมอยู่แล้วเชียว พอปล่อยบรรยากาศไม่กล้าปล่อย ดึงมาเด้งกลับมาอีก ลบออกไปเลยมันไม่จำเป็นต้องมีก็ไม่ต้องมีก็ได้ กลืนไปกับบรรยากาศก็ได้แผ่วๆน้อยๆ ระวังระวังเขาจะกระเด้งขึ้นมา นี่ปัญหาใหญ่บอกไปแล้วตรงไหน แสงตรงนี้ ไปโผล่ที่นี่ไปโผล่ตรงนี้ไปโผล่หน้าแข้งไปโผล่ตรงนี้นั่นแหละปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นคุมให้ได้ ตัวแสงเงาแม่สำคัญที่สุดพอมองปุ๊บองค์ใหญ่ๆเป็นแบบนี้ถ้านักเรียนเข้าใจว่าองค์ใหญ่ๆเป็นแบบนี้แน่นอนแล้วเอาไว้ในหัวเลยก็ได้แล้วทำมันเลย โดยมีตัวนี้ control ถ้าใครไม่มั่นใจ step หยาบๆใครมั่นใจ มากขึ้นก็อย่างนี้เลย ใครมั่นใจเกือบจะที่สุดแล้วก็มาอย่างนี้เลยใครมั่นใจสุดๆแล้วก็ไปอย่างนี้เลยมันจะไปได้ของมันนี้มีที่มาที่ไปไหมฮะ แต่ตัวเดียวกันแสงเงาแม่คุมเนี่ยจะถึงบอกว่าการมอง บอกสังเกตปุ๊บเราอยู่มุมเดียวกับอาจารย์ แต่เราเห็นเทาไปหมดนะ ภาพนี้มันจะ ออกมาเปี้ยเลยท่านนักเรียนเราไม่พูดถึงรูปทรงนะตอนนี้เชฟมันอาจจะมีเพี้ยนอยู่นะ บรรยากาศที่อาจารย์เห็นตอนนี้ช่วงนี้ นี่การอาจารย์สาธิตนะก็เลยใช้นิ้วถ้าใครใช้ไม่เป็นงานจะช้ำนะ แนะนำว่าถ้าจะใช้ ไอ้นี่ดีกว่า ทิชชู่สำลีทิชชู่อะไรยังดีกว่า ถ้าเราส่งอาจารย์แบบนี้ไม่ได้แต่ถ้าเราส่งอาจารย์แล้วเราจับ เราสามารถเก็บสาระตัวนี้มาได้